ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาเฮงม่วนชื่นพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้มาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะ ปู่พญางิ้วดำเด้อพี่น้องเด้อ กับเลขกุมารทองครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมาให้ 50 เต็มๆ เลย ออกล่างครับผมเนาะ เอางวดนี้ได้ต่องวดมาพี่น้องเนาะ สำหรับกุมารทอง เพิ่นก็ว่า 7007 7007 ด้วยล่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะกินข้าวมาขอกินข้าวเนาะ แต่มื้อนี้เฮาจะมาตามให้โค้งสุดท้ายครับผมเนาะ มีความคืบหน้าว่าจังใด ได้ยินข่าวว่าปู่งิ้วดำออกมาบอกให้ไปเอาพี่น้องเนาะ เอาอีหยัง เลขตัวใด หรือว่าจังใดเนาะ อย่าพลาดครับผมเนาะ ติดตามไปพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานทางช่องครับผมเนาะ เอาเข้าไปกราบนมัสการอาจารย์นำกันครับผมเนาะ พี่น้องเนาะ
ครับผม มาตามแนวทางต่อของอัน
ปู่งิ้วดำ
ปู่งิ้วดำ
ครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมาก็ 50
แม่น 50 เต็มๆ ของกุมารทองกับ 50
กุมารทองเพิ่นมาให้ 050
เออ 050 เข้าสองตัว
ครับผม
อันคืองวดนี้ ปู่งิ้วดำเพิ่นออกมาครับ
มาสามคนเพิ่นนี่บาด
โอ้
เพิ่นมาสามคน บัดนี้เพิ่นมาเพิ่นก็มาบอกว่า อัน ให้พากันเบิ่งแหน่เด้อ เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าจังซี่ล่ะ
ครับ
ตัวใดล่ะ เพิ่นว่าเห็นหยังหลัง บอกว่า อันนั่นละ เพิ่นว่า อันเคยเอาหั่นละ ลาวว่า
โอ้
เคยเอาตัวใด อิหยังล่ะ นั่นละ ซื้ออันอยู่ประจำหั่นละ ว่าซั่น ซื้ออยู่ประจำจังใดเลยว่าจังซี่
อาจารย์ก็ได้ติ
อันที่เจ้าซื้อนั่นละ เพิ่นว่า เอาซื้อกับอิหยังล่ะ 73 ก็เลยว่าจังซี่
โอ้
คือว่าจังซั่น เลยว่าจังซี่ล่ะ
ครับ
บักน้อยๆ คือบอก 70 บักเจ้าคือบอก 73 เลยว่าจังซี่นะ เพิ่นว่า อันก็เบิ่งเอาโลดหั่นละ เพิ่นว่า พิจารณาเอาโลด เพิ่นเลยว่าจังซี่ ก็เลยจักสิว่าจังใดนำ เพราะว่าบักน้อยๆ ฮ้องแล่นฮ้องอยู่นี่ก็ว่า 70 70 70 อยู่ ฮ้องอยู่บ่เซา
โอ้ เพิ่นออกมาฮ้องแล่นเล่นอยู่ตลอด
บักน้อยๆ แล่นออกมาแล่นเล่นตลอด
ว่าหาเพิ่นก็แม่นดีเนาะ 050 เลย ออก 50 พร้อม งวดนี้เพิ่นมาให้ต่องวดก็ 70 70
ฮ้อง มันแล่นฮ้องอยู่นี่ล่ะ อยู่ทางหน้ากุฏิข่อยนี่ล่ะ
โอ้
ข่อยนอนอยู่นี่
เพิ่นก็สิมั่นใจ
แล่นกลับไปกลับมาฮ้องอยู่นี่แหละว่าติ
แม่น
อันปู่เพิ่นออกมาสามคนนี่เป็นปู่บ่ หรือเป็นผู้ใดครับ
เป็นพวกพราหมณ์หัวอันจุก เป็นเกล้าผมเป็นมวยลงข้างหลัง
พราหมณ์
แต่ว่าจำได้ว่าเป็นปู่ดำผู้หนึ่งนี่ล่ะ
โอ้ ปู่ดำก็มา
แม่น ปู่ดำผู้หนึ่ง
โอ้
แต่ว่าอีกสองคนจักแม่นผู้ใด
ครับ
บริวารเพิ่นบ่ฮะ
หมู่ว่าเนาะ
หมู่เพิ่นละแถวนี้ละ
เพิ่นสิมานำกัน มาสามคน
โอ้ มาสามเลยงวดนี่
มาสามคน
โอ้ เพิ่นฮู้ว่าสิเฮ็ดบุญหมดเลยอาจารย์
สงสัยสิแม่นละ
โอ้
เพิ่นย่างออกมาทางนี้ล่ะ ย่างมาทางข้างกุฏิข่อยนี่ล่ะ
มาทางแต่ต้นงิ้วดำนี่ไงนี่
แม่น
กลางเว็นหรือกลางคืนอาจารย์
อันนี้ฝันมื้อวานนี่
โอ้ย
โอ้
ฝันก็แสดงว่ายามคืน
ยามกะช่วงประมาณตี 3 ตี 4 ก่อนสิลุกมาสวดมนต์แลง
โอ้
ก็ว่าทำมนต์ ทำวัตรเช้า ทำวัตรเช้า
ทำวัตรเช้า
ก่อนทำวัตรเช้า
อ๋อ โอ้ มาสามคนแต่ว่าให้เลขสองตัว ตัว <laughs> มันสิว่าให้สามตัวเนาะฮะ
จักว่า
ก็สิห้วยสามตัวก็ของนี่กุมารทองนี่
จับใส่
703 ตัว
จับใส่กันติ
จับใส่กันนี่
ใส่กัน
เออ มันจะแยกบนแยกล่างบ่ฮะ
เออ จังว่ามันเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ อาจจะสองตัวบนสองตัวล่างก็ได้ ว่าหันกุมารทองก็ยังให้ 50 ของปู่ก็ให้ 50 คือกันบ่ล่ะ ก็สิเป็นล่างเด้ บาดนี้เพิ่นอาจสิมาให้บนก็ได้ เป็นบนนำล่างนำซี้นะ
ก็คือมาสามองค์เลย มาปู่ดำกับพราหมณ์
ครับ วังเลี้ยงเขา อันเขาวังหันเพิ่นดีใจบ่นั่นอาจารย์
กะเพิ่นกะจักสิว่าจั่งใด แต่ว่าบักน้อยๆ มันดีใจอยู่
ได้กินน้ำแดง ได้กินข้าวกินน้ำว่าติ
แม่น
คือต่องวดเพิ่นก็มาขอกินข้าวนำ
แม่น บักน้อยๆ ขอกินข้าวอยู่ แต่ว่าอันผู้ใหญ่หันบ่ได้ว่าจั่งใดก็ธรรมดาอยู่ สิแม่นเลี้ยงข้าวเพิ่นล่ะ เพิ่นเลยชวนหมู่มากิน
เออ มีหมู่มาพร้อมติ
เพิ่นเลยชวนหมู่มากินสามคน
ก็เลยให้โชคไว้
ก็สิแม่นล่ะมั้ง คิดว่าจั่งซั้นอยู่นั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าจั่งใดก็อาจารย์ เพิ่นว่าไปเอาแม่บ่ หรือว่าจั่งใดก็
เบิ่งแหน่เด้อ เพิ่นว่า
โอ้ เบิ่งแหน่เด้อ
ก็คือจั่งงวดก่อนอันที่ว่า 51 เพิ่นก็ว่าเลขออก เบิ่งแหน่เด้อ หาใส่แหน่เด้อ 51 เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
ตัวนั้น อันนี้เพิ่นว่าเบิ่งแหน่เด้อ 73 เพิ่นว่าจั่งซี้นะ อันนี้ตัวนั้น
ป๊าด คนสิลืมนี่เนาะ
เออ คนลืมนี่ตัวนี้
ว่าเพิ่งออกไปเด้น่ะ
แม่น
โอ้ งวดนั้นใส่แหน่เด้อ 51
แม่น งวด 51 อันนี้ว่า อันนี้มาเว้าแค่ว่า มาบอกว่าจั่งซี้ล่ะ เบิ่งแหน่เด้อ 73 มัน
อันปู่เป็นคนเว้าบ่ครับเพิ่น
พ่อใหญ่นี่ล่ะ
ปู่งิ้วดำ
โอ้ ปู่งิ้วดำเป็นผู้เว้า
ว่า
ว่าเอาไว้ทั้งบนทั้งล่างแล้ว
บ่หลายหางดอกเนาะ
มันบ่หลายหางหนึ่ง สองหางหนึ่งเนาะ
อ๋อ ว่าหั่นก็
เป็นทั้งบนทั้งล่าง คันจะได้สามตัวจับใส่ในหั้นแล้วเนาะ
โอ้
โอ้ บางหันมันมา 77 เนาะ ข้างหน้า บาดนี้เหลือข้างหน้า 73 เพิ่นเลยมาบอกตัวข้างหน้า เพิ่นว่าตัวเคยซื้อบ่ติอาจารย์
อันเคยซื้อเพิ่นว่า
อ๋อ
แต่ว่าเลขก็บ่ว่า
บ่ว่าเลข เคยซื้อ ก็เคยซื้ออีหลีล่ะว่า
<laughs> เออ นั่นแหละ มันก็เป็นปัญหาเนาะ อันเคยซื้อเนาะ เพิ่นก็บ่เว้าตรงๆ เนาะ เพิ่นก็เว้าอันนั้นอยู่
เว้าบ่ได้มั้ง เพิ่นว่าจังซั่นบ่ได้ สิผิดกฎเขาละมั้ง
เนาะ
คิดว่า
แต่ว่าใส่ในเด้อนี่ก็ยังว่าเนาะ จักใส่หยังแม่นบ่
แม่น
อันที่ว่าใส่ในเด้อ 51 นั่น ก็ใส่หยัง
ก็สิเลขตัว
นี่ โอ้
คือว่าเลขแล้ว 51 แล้วก็เพิ่นบอก อันนี้ก็สิว่าเบิ่งอย่าเด้อ อย่าเด้ออยู่หั่นล่ะ
เพิ่นก็ได้เว้าส่ำนี้ เพิ่นอยู่โดนบ่ครับ
ก็บ่ได้อยู่โดนปานใด เพราะว่าข้อยตื่นไปทำวัตรเช้าก่อน เพิ่นก็บอกแล้ว เพิ่นก็ย่างมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ย่างมาคือจั่งคนอันมาเอาบุญนี่แหละ ย่างมานำกัน คุยกันน้อมแนมน้อมแนมมาหา มาหาคักๆ น่ะ คือว่า แล้วเว้าจังซั่นแล้ว แล้วก็อยู่นี่ล่ะ อยู่ทางหน้ากุฏิข่อยนี่แหละ ก็ไป แล้วก็ย่างไปทางหน้าพุ้นล่ะ
ครับผม
โอ้
แต่ว่าอันกุมารนี่แล่นเล่นฮ้องบอกตลอดเลย
แล่นเล่นฮ้องอยู่นี่ล่ะ แล้วมันเป็นอีหยัง
ดีใจได้กินข้าวซั่นแล้วเนาะ
โอ้ แต่ว่าเพิ่นก็เอาแต่ 7007 ของเพิ่นนั่นแหล้ว ของกุมารเนาะ
เพิ่นเอาแต่ตัวนั้นน่ะ
เพิ่นเว้ากลับนำบ่ครับ เพิ่นเว้าแต่
เพิ่นเว้า 707 07 07 07 แล่นเล่นอยู่นี่ แล่นไปอยู่นี่ เพราะว่าอันนั้นน่ะ ว่าฝันวางหันว่ามันก่อนนั่นน่ะ ว่าซื้อว่าวให้มันนะ
โอ้
ซื้อว่าวให้มันอันหนึ่ง ว่าวถือแล่น ถือแล่นเล่นอยู่นี่แหละ
เออ
โอ้ เพิ่นแล่นว่าวเล่นอยู่นี่
แม่น
โอ้ เลยหาวติ
เออ สุดที่ได้ว่าวแล่นว่าวเล่น โอ้ มาของเล่นตัวละเนาะ
มาของเล่นอยู่
ครับ มันตัวนี้อีหลี งวดหน้าเด้อ เอฟซีเอ้ย ซื้อของเล่นมาให้ฝากต้อนเพิ่น
เออ
มื้อนี้เพิ่นสิเห็นน้ำแดงแพ็คใหญ่ เพิ่นสิบ่ดีใจปานหยังติ สิได้กินน้ำแดงอีกแล้วว่าซั่นนะ โอ้ เพิ่นอยู่นี่ เพิ่นมีหมู่หลายบ่ครับ
ผู้ใดเด็กน้อย
ครับ
บ่มีนะ คิดว่ามี คิดว่ามีผู้เดียวมั้ง
โอ้ มีแต่เพิ่นผู้เดียว
แม่น
ปกติแล้วเห็นแต่เพิ่นออกมาผู้เดียวนี่ล่ะ
แม่น
โอ้ เพิ่นคือสิอยู่ผู้เดียว เพิ่นเล่นจังไดก็ได้ของเล่นก็สิแล่นเล่นนำเนาะ ซื้อฟุตบอลมาให้เตะเป็นหยังล่ะ
เอา ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ก็มาเพิ่มเติมมาโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ก็ปู่งิ้วดำเพิ่นมาให้ 73
ครับผม
อันเคย
ตัวเคยซื้อ
ตัวเคยซื้อ ตัวเคยเอานั่นละเพิ่นว่า
ครับ
พี่น้องก็อย่าลืม
แต่ของกุมารทองเฮาก็ 70 ตัวเก่า มันมาเพิ่มตัวหนึ่งคือ 73 ของปู่งิ้วดำนะครับเด้อ เอฟซี ครับผม
พี่น้องไปตัดเอาเนาะ
ครับผม
จับใส่สามตัวก็ 730
แม่น
703
แม่น มีแค่นั้น
เนาะ
ครับ
07 03 73
73 ตัวนั้น
มื้อนี้อาจจะเมียมาทั้งบนทั้งล่าง
ไว้งวดนี้มาทั้งบนทั้งล่างนี่ แขนๆ เนี่ย โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม
ตามนั้นแหละพี่น้องเนาะ ก็
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์เพิ่นที่เล่าความฝันสู่ฟัง
ครับผม
เนาะ ให้เป็นแนวทางครับผม สำหรับแนวทางปู่งิ้วดำเด้อพี่น้องเด้อ ใครที่ติดตามเนาะ
ครับ
ขอให้โชคโชคมันๆ ร่ำๆ รวยๆ เนาะ
ครับผม
สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ